ศาสนาพุทธเจ้าเป็นศาสนาชั้นเอกเลิศเลอที่สุดแล้วเป็นตลาดแห่งมรรคผลนิพพานมรรคผลนิพพานคงเส้นคงวาหนาแน่นถ้ามีผู้ปฏิบัติตามอยู่แล้ว กิเลส ก็เป็นของคงเส้นคงวาหนาแน่นความโลภความโกรธราคะตัณหาถ้าเรายังส่งเสริมยังปฏิบัติไม่แก้ไขดัดแปลงดับมันแล้วมันจะมีประจำใจของสัตว์โลกอยู่ตั้งกับตั้งกัน เกิดตายหาบหามไปด้วยกองทุกข์กี่ภพกี่ชาติสูงสูงต่ำต่ำลุ่มลุ่มดอนดอน เกิดตลอดตายตลอดนรกอเวจีที่ไหนไปได้หมด กรรมพาไป กรรมพาเกิดกรรมพาให้ไปเกิดดีเกิดชั่วเกิดสูงเกิดต่ำกรรมพาให้เกิดเพราะฉะนั้นจึงต้องระมัดระวังกรรมคำว่ากรรมแปลว่าการกระทำการกระทำย่อมทำได้ทั้งดีทั้งชั่วนั่นให้ระมัดระวังการกระทำของตนนี่เราเชื่อเราเป็นชาวพุทธเชื่อพระพุทธเจ้าต้องเชื่ออย่างนี้แต่เวลานี้เราเป็น มันเป็นชาวกิเลสไปแล้วนะ มันไม่ได้เชื่อพระพุทธเจ้า มันเชื่อแต่กิเลสหลอกลวงเช่นบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีที่พระเจ้าทรงสอนไว้ มันไม่ยอมเชื่อมันถือว่าการเชื่อตามหลักความจริงนั้นไม่ทันสมัยเป็นคนครึคนคล้าคนล้าสมัยคนใดเชื่อบาปเชื่อบุญเชื่อนรกสวรรค์ คนที่ไม่เชื่อบาปบุญนรกสวรรค์ว่ามีนั่นแลเป็นคนที่ทันสมัยนี่กิเลสลากสัตว์ทั้งหลายที่มืดบอดให้ไปให้กลายเป็นสัตว์ที่ทันสมัยเพื่อตกนรกได้อย่างทันควันเห็นไหมกิเลสหลอกคนเรายังไม่รู้หรือว่ากิเลสหลอกให้พิจารณาทางปฏิบัติมันต้องเห็นชัดเจนนะเราจะเรียนมาเฉยไม่เห็นพระพุทธเจ้าเห็นนรกอเวจีพรหมโลกตลอดนิพพานเห็นด้วยการปฏิบัติรู้แจ้งด้วยพระจิต พระทัยของท่านจริงๆท่านนำมาสอนโลกด้วยความเป็นจริงเราจะมาหลอกลวงต้มตุ๋นหรือว่ามาท้าทายกันด้วยความมืดบอดตามกิเลสว่าไม่มีมีนั้นจบนะ <coughs> ให้พากันระวังตอนนี้เราเป็นตอนสำคัญมากให้ระวังเราจะเชื่อคนตาบอดหรือเชื่อคนตาดีคนตาบอดก็คือกิเลสมันหลอกเราให้เป็นคนตาบอดให้เชื่อมันได้อย่างง่ายดายง่ายดายดึงไปไหนไปที่นั่นโง่ที่สุดคือมนุษย์ชาวพุทธของเรา ดึงไปไหนเวลาตกนรกจมก็เรานั่นแหละกิเลสมันไม่ได้ไปตกนรกนะมันหลอกเราให้ตกนรกถ้าเราเชื่อธรรมพระเจ้าสอนไว้อย่างไรแล้วไม่มีสองเป็นที่แน่นอนที่สุด <coughs> จึง เรียกว่าธรรมเป็น ธรรมคงเส้นคงวาหนาแน่นมรรคผลนิพพานเป็นธรรมหนาแน่นมั่นคงตลอดมา เหมือนกันกับกิเลสเป็นความหนาแน่นมั่นคงตลอดมาถ้าเราส่งเสริมมันให้เป็นกิเลสเป็นได้วันยังค่ำเป็นได้ตลอดกี่กับกี่กันไม่มีสิ้นสุดการส่งเสริมธรรมปฏิบัติธรรมธรรมก็เกิดขึ้นในใจของเรามีความสุขเห็นผลประจักษ์ใจตลอดไปของเป็นของคงเส้นคงวาหนาแน่นเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นจึงว่า <coughs> ศาสนธรรมของพระพุทธเจ้าคือตลาดแห่งมรรคผลนิพพาน เราปฏิบัติ เราอย่าเชื่อกิเลสงมงายกับกิเลสแล้วยิ่งนับวันจะล่มจมนะชาวพุทธของเรา ถ้าปฏิบัติตามธรรมแล้วจะมีหิริโอตตัปปะการประพฤติของตนการกระทำของตนที่ไหนสกปรกที่ไหนสะอาดให้ดู งานการกระทำของเราไม่มีที่แจ้งที่ลับนะการกระทำเป็นเครื่องยืนยันว่าจะต้องเกิดผลขึ้นจากการกระทำไม่ว่ากระทำที่แจ้งที่ลับไม่ว่าทำบุญทำบาปเป็นความได้ความเสียไปจากการกระทำไม่ได้ได้เสียไปจากที่ลับที่แจ้งนะให้ปฏิบัติตัวนี้ระหว่างนี้เรียกว่าผู้เชื่อธรรม เชื่อธรรมต้องเชื่อบุญเชื่อกรรมเชื่อกรรมต้องเชื่อการกระทำของเราถ้าเราทำดีเราจะได้ดีทำชั่วเราจะได้ชั่วเราอย่าอาศัยคนอื่นมาเสกสรรปัญญาคนนั้น ว่าเราดีเราดีไปฉกไปลักไปปล้นไปรมทุจริตทำสกปรกมามากน้อยเพียงไรเมื่อคนไม่เห็นเอาเงินที่ไปทำสกปรกนั่นมาอวดโลกเขาโลกก็เป็นโลกตาบอดเขาก็ต้องยอมรับแหมคนนี้เขามั่งมีเงินมากนะเนี่ย มีมาจากไหนไม่รู้ไอ้คนนั้นก็ครึ้มในตัวเองล่ะก็ยิ้มในตัวเองว่านี่เขาไม่รู้เราเห็นแต่เงินกองเงินของเราเขาจมเชยเราเลยเป็นป้าไปอยู่ในเวลาตายแล้วก็จมลงนรก มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความมืดความแจ้งที่ลับที่แจ้งนะขึ้นอยู่กับการกระทำความสกปรกจะทำสกปรกที่ไหนเกิดขึ้นในผู้นั้นมีมากมีน้อยจะเป็นเสาไฟเผาผู้นั้นตลอดไปถ้าการกระทำความดีนี่ไม่มีที่ลับที่แจ้งเหมือนกันทำที่ไหนเป็นบุญเป็นคุณเป็นประโยชน์ขึ้นที่ใจขึ้นที่ใจไม่ได้เกิดขึ้นในที่ลับที่ ไม่ได้เกิดขึ้นในที่ลับที่แจ้งนะเกิดขึ้นจากการกระทำศาสนาสอนเรื่องกรรมเป็นสำคัญขอให้พากันพิจารณาปฏิบัติตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าจะชื่อว่าเราเป็นชาวพุทธขอให้สร้างหลักใจให้ได้พี่น้องชาวไทยเรา นี่แหละหลวงตาบัวเป็นห่วงเป็นใยกับพี่น้องชาวไทยเขาทางด้านจิตใจนี่หนักมากนะไปที่ไหนจึงต้องแนะนำสั่งสอนทางด้านจิตใจเพราะเวลานี้ไขว่คว้ามากนะไม่มีหลักยึดเกาะโน้นเกาะนี้คนนั้นก็จะเอานั้นคนนี้จะเอานี้อันนั้นก็ดีอันนี้ก็ดีมีแต่ความลุ่มหลงไปตามลมๆแรงๆหาสาระแก่ใจด้วยธรรมไม่มีเนี่ยที่น่าวิตกมากก็เวลาตายแล้วก็จมไม่มีใครรู้เวลาจมก็เจ้าของนั่นแหละไปจม จะเป็นใครไปการกระทำดีชั่วของเจ้าของนะพาดีพาชั่วไม่ใช่ผู้อื่นใดจะมาเสกสรรให้ดีให้ชั่วนะการกระทำของเจ้าของเองเสกสรรหรือบีบบังคับเจ้าของก็คือการกระทำให้เชื่อบุญเชื่อกรรม อย่าเชื่อที่ลับที่แจ้งอย่าเชื่อกลมายาของกิเลสหลอกลวงต้มตุ๋นเขาได้มากต้นน้อยเท่าไรรู้สึกปลื้มอกปลื้มใจนี่คือคนกิเลสหนาคนนี้จะตายแล้วจะจมทั้งเป็นเลย เผาลงในนรก เรายังไม่เชื่อพระพุทธเจ้าอยู่หรือว่านรกมี พระพุทธเจ้าพระองค์ใดมาตรัสรู้องค์ไหนนะที่ปฏิเสธว่านรกไม่มี สอนแบบเดียวกันหมดบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีตลอดพรหมโลกนิพพานไม่มีมีพระพุทธเจ้าองค์ไหนมาสอนปฏิเสธธรรมเหล่านี้ก็ท่านเห็นธรรมเหล่านี้รู้ธรรมเห็นรู้ธรรมเหล่านี้ทรงธรรมเหล่านี้ไว้แล้วจึงมาสอนโลกจะผิดไปไหน พระพุทธเจ้าองค์ไหนมาสอนโลกก็สอนแบบเดียวกันเพราะรู้เห็นแบบเดียวกันแล้วจะให้ท่านสอนว่าอย่างไรนอกจากกิเลสเท่านั้นรู้บอกไม่รู้เห็นบอกไม่เห็นมีบอกไม่มีเรื่องของกิเลสเป็นนักต้มตุ๋นหลอกลวงตลอดเวลาดีบอกว่าชั่วชั่วบอกว่าดีตลบตะแลงที่สุดคือกิเลสนี่จึงเป็นข้าศึกของธรรมธรรมท่านโกงไปโกงมาภาษาของธรรมก็เป็นภาษาที่สะอาด ที่สุดภาษาของกิเลสนี่แหมปลิ้นปล้นหลอกลวงต้มตุ๋นเก่งเป็นภาษาสกปรกมากที่สุดในสายตาของธรรมภาษาของกิเลสเป็นภาษาที่สกปรกมากในสายตาของธรรมแต่กิเลสถือว่าหยดย้อยที่สุดเป็นภาษาที่นิ่มนวลอ่อนหวานทั้งๆที่มันต้มตุ๋นอยู่ตลอดเวลาด้วยภาษาของมันนั่นแหละเอามาประดับหน้าร้านกันพูดไพเราะเพราะพริ้ง มาหลอกกันชวนทำท่านไม่หลอกดีบอกว่าดีชั่วบอกว่าชั่วผิดบอกว่าผิดถูกบอกว่าถูกนี่เรียกว่าภาษาธรรม เราปฏิบัติตามธรรมเราต้องเชื่อพระพุทธเจ้าถ้าเชื่อกิเลสมันจะถูกเราจะถูกหลอกถูกต้มไปตลอดเวลานะนี่แหละความเป็นห่วงพี่น้องชาวไทยทั้งหลาย สำหรับหลวงตาบัวเองขอประกาศอย่างไม่สะทกสะท้านเลยในสามแดนโลกธาตุนี่หลวงตาไม่เคยสะทกสะท้านกับสิ่งใดแม้เม็ดหินเม็ดทรายกล้าก็ไม่กล้ากลัวก็ไม่กลัว ไม่มีอะไรที่จะมาขัดในหัวใจของเราได้เพราะจิตได้ทะลุปุโปร่งไปหมดแล้วจากการปฏิบัติ ตั้งแต่เริ่มสมาธิภาวนามา